สวัสดีครับผมวันนี้เรามีชุดนอนนา pure sine wave ครับ 3,500 วัตต์นะครับผมมานำเสนอ ตัวนี้จะเป็นชุดนอนนา เป็นระบบชาร์จ PWM นะครับผม 30 แอมป์ ตัวนี้ในชุดจะมี สายคีบแบตไปให้นะครับ สาย PV 5 เมตร แล้วก็จะมีสาย Y ครับ Y 3แล้วก็จะมีแผง 240 วัตต์นะครับ แผงตำหนิ ที่เป็น Snell แต่ไฟออกปกตินะครับผมตัวนี้ อันนี้เลยมีไปให้3แผงเลยนะครับผมก็คือในชุดจะมีแผงโซลาร์เซลล์มีชุดนอนนาให้มีสายพวก สายอะไรไปครบเลยแหละครับ แค่ลูกค้าไปซื้อแบตใส่ก็ใช้ได้เลย การจะใช้ชุดนอนนานะครับผมชุดนอนนาเนี่ยก็คือตัวนี้ 3,500 วัตต์ใช้จริงอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 วัตต์ไม่เกินนะครับ 1,500 1,200 1,300 อะไรอยู่ประมาณนี้เลย ก็คืออยู่ที่ ลูกค้าไปจัดการการใช้เอาเองก็คือไปถึงก็ซื้อแบตใส่เข้าไปถ้าเกิด ลูกค้ามีแบตเยอะก็จะใช้ได้นานในช่วงกลางคืนนะครับแต่ถ้าเกิดกลางวันก็คือมีแดดช่วยอยู่แล้วไปกับแผงใช้ได้เลย อันนี้ในชุดตัวนี้จะเป็น PWM Charge นะครับผม 3,500 วัตต์ ราคาพร้อมแผง 3 แผง ราคาจะอยู่ที่ 7,500 บาทครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้อีกหนึ่งชุดนะครับตัวนี้จะเป็น MPPT Charge ตัวนี้มันจะบูต อันนี้ลูกค้าดูเลยนะครับ แอมมาจากแผงก็ 1.9 นี่บูตไป 4 แอมป์แล้วครับ มันจะดี